สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชานะครับประกาศตู้กาชา Brave Fest นะครับครั้งนี้ก็แน่นอนเป็นของ ไอเซนะครับหลายคนเดาไว้กันไว้นะครับว่า ไออิจิโกะ artwork มาเนี่ยเดี๋ยวไอเซนมันก็ตามมานะครับก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไอเซน กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับตู้ Brave Fest นะครับตู้นี้เนี่ยแน่นอนเขาจะมีการันตีตัวละครอย่างไอเซนให้อยู่ที่ step ที่ 20 นะครับสำหรับคนที่ดวงซวยมากๆที่เปิดแล้วไม่ออกเลยเขาการันตีให้คุณแน่นอนที่ step ที่ 20 นะครับ ตู้นี้เนาะก็จะมาในวันที่ 13 เดือน 7 นะครับบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปอยู่จนถึงวันที่ 23 เดือน 7 ก่อนบ่าย 2 โมงนะครับ ตู้นี้เนี่ยมีตัวละครในตู้ที่ดูดีเช่นกันนะครับไม่แพ้ตู้ Brave Fest ของเจ้าอิจิโกะ artwork เลยนะครับเพราะว่าประกอบไปด้วยตัวละครที่ สามารถได้ใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเบลคุยะ 5 ปีนะครับตัวนี้ก็เก่งนะครับทำอะไรได้หลากหลายนะครับ สังหารตั้ง 2 เผ่านะครับแล้ว skill เขาดีมากเลย skill 2เนี่ยเหมือนไอเซนเลยนะครับเป็น skill ของการโจมตีระยะไกลที่ผมมองว่า เป็น skill ที่ดีที่สุดเลยสำหรับท่า 2 ในเกมนี้นะครับสำหรับตัวละครตีระยะไกลนะครับมัน เหมือนมี skill 2 skill ใน 1 skill นะครับเป็น skill ที่ดีเลยสำหรับเบียคุยะนะครับ ยูริจิคู่ซุยฟงเนี่ยสังหารไร้สังกัดเนาะผมไม่รู้ว่าเขาสังหารกี่เผ่าจำได้ว่าสังหาร2เผ่าแต่จำไม่ได้ว่าไร้สังกัดกับอะไรนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งเช่นกันสำหรับ ซุยฟงยูริจินะครับปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสามารถเล่นได้ก็ดูดีเช่นกันนะครับบารากัน เป็นตัวละครตีกิวนะครับตีกิวเอสปาดาระยะประชิดได้ ดูดีนะครับใช้คำว่าดูดีนะครับก็ ใช้ได้สำหรับบารากันนะครับสามารถเอาไปใช้แทนลูเคีย ล่างหัวหน้าหน่วยได้นะครับลูเคียหัวหน้าหน่วยเนี่ยผมมองว่าลูเคียหัวหน้าหน่วยจะดีกว่าในเรื่องของมีแช่แข็งทำให้ทีมเล่นง่ายแล้วก็ เขาสังหาร2เผ่านะครับสำหรับลูเคีย หัวหน้าหน่วยแต่ใครไม่มีสามารถใช้บารากันได้แทนนะครับบารากันเนี่ยเอาไปตีกิวหัวหน้าหน่วย ตีกิวเอสปาดาระยะประชิดได้ดีเลยนะครับ ยูกิโอะนี่ก็ ตีกิวได้ดีเหมือนกันนะครับเขาสังหารอารันคาระยะไกลนะครับรู้สึกว่าเขาจะกันบ่อด้วยถ้าจะไม่ผิดนะและเขาก็จะมีบวกผู้สังหารตอนอยู่ในกิวอีกนะครับสำหรับยูกิโอะก็เป็นสาย skill ที่ มีบวกผู้สังหารในกิวนะครับเอาไปตี อารันคาระยะไกลได้สำหรับการลงกิวเนาะ และก็อบาไลเลนจิตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเขาใช้เป็นลิงก์กันซะส่วนใหญ่นะครับลิงก์ของเขาเนี่ยคือเมื่อเลือดเต็มเพิ่มความเสียหายทุกอย่าง 30% เลยนะครับถามว่าลิงก์ดีไหมดีนะเพราะว่าเป็นลิงก์เลือดเต็มที่เยอะที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับตอนเนี้ย คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้เอาไปตีกิวมากเท่าไหร่ นะครับเพราะว่ามีไอเซนที่มันเหมาะกับการเล่นถึงเขาจะตีระยะไกลก็จริงแต่ว่าหัวหน้าหน่วยเนี่ยมันสามารถเลือกได้ใกล้ๆเลยนะครับแต่ไอเซนมันมีท่าที่ดูดทำให้บอทเราตีฟรีนะครับแล้วก็ อิจิโกะผู้ใหญ่มัน boost ได้และเป็นสาย skill เช่นกันนะครับคนเขาเลยไม่ค่อยได้ใช้อาบาไลแต่อันนี้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว ผมคิดว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมีตัวละคร boost นะครับ buff นะที่สามารถ buff ทั้งทีมได้ที่เป็นสายโจมตีปกติที่โจมตีระยะประชิดที่เอาไว้สังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยที่แบบเอามาแทนแชทอะนะครับผมว่า อาบาไลตัวนี้อาจจะได้ใช้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีตัวแบบนั้นเนี่ยอาจจะจัดเป็นเคมฟาจิดาบคู่อาบาไลเล่นมือแล้วก็ไอตัว boost ที่โจมตีปกติที่เก่งๆตัวใหม่สักตัวหนึ่งนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องอนาคตนะเพราะว่ามันยังไม่มีนะครับปัจจุบันมันใช้ได้3ตัวไงมันมีตัวอื่นที่มันลงล็อกกว่าเขาเลยไม่ค่อยได้ใช้กันอาบาไลแต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับใช้ได้สำหรับอาบาไลนะครับแล้วก็ เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่าตัวอาบาไลตัวนี้เนี่ยสามารถ เปลี่ยนร่างได้นะครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับเหมือนปุ่มที่เอาไว้สวิตช์เหมือนจะเนี่ยเหมือนยูริจิคู่ซุยฟงอ่ะมันจะมีปุ่มเล็กๆของอาบาไลจะแปลงร่างเป็นบางไคและจะเพิ่มโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ย ติดสถานะ แผลฉกรรจ์ได้ง่ายขึ้นนะครับและแผลฉกรรจ์นี้มันก็ดีนะแผลฉกรรจ์เนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถกด skill ได้เลยนะครับแล้วก็เลือดไหลตลอดเวลาจนระยะเวลามันหมดนะครับจนระยะเวลาแผลฉกรรจ์หมดนะครับก็ ผมถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับเป็น ต้องบอกว่าเป็น สถานะผิดปกติที่ดีเช่นกันเลยนะครับ สำหรับอาบาไลนะเก่งอยู่นะครับ ต่อไปนะครับช้างนะครับช้างตัวนี้เนี่ยสังหารมนุษย์เนาะก็เอาไปใช้ในหอคอยได้นะครับหรือว่าไปตีกิว มีคนเอาไปตีกิวหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่ามันน่าจะพอตีได้อยู่นะครับน่าจะพอตีได้นะครับยังไงก็แล้วแต่เวลาลงกิวเนี่ยมันอยู่ที่ทีมด้วย3คนนะครับมันไม่ได้วัดแค่ตัวตัวเดียว เนาะมันต้องดูด้วยว่าแบบ อีก2คนของคุณมัน โอเคหรือเปล่ายังไงบ้างนะครับแต่โดยรวมช้างเนี่ยเป็นตัวละครที่สังหารมนุษย์ ที่เป็นสายฟาร์มด้วยนะครับช้างเนี่ยเป็นสายฟาร์มที่ดีเลยนะครับเพราะว่าลิงก์ของเขาเนี่ยคือลด cooldown skill อยู่ที่ 12% นะครับไอของฟาร์มต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ในหมวดหมู่ ability นะครับก็ถือว่าดีเลยเขา drop พวกศิลา drop หยาดน้ำด้วยนะ 30% สำหรับสีแดงนะครับ drop หยาดน้ำ 30% สีแดง นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ดีนะครับแล้วก็จะมีหอคอย นะครับหอคอยแชทมั้งหอคอยแชทหรือหอคอย25ชั้นนะผมจำไม่ได้ที่ เงื่อนไขมันต้องใช้ช้างนะครับแต่ผมไม่มีช้างผมก็ใช้ตัวอื่นผ่านได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าคุณอยากผ่านสบายหน่อยก็ช้างนะครับเพราะว่าช้างมันตรงเงื่อนไข นะครับเขาสังหารพวกแปลกๆนะครับสังหารมนุษย์เกมมันยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเช่นกันเผื่อเอาไว้ผ่านหอคอยได้นะครับ คุจิกิลูเคียในเวอร์ชั่นตัวจีนนะครับเรียกอาหมวยแล้วกันอาหมวยลูเคียนะครับตัวนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับเพราะว่าท่า2เขาเนี่ย เป็น super buff super boost นะครับจะ boost จะ buff ได้แรงกว่าตัวละคร buff ปกตินะครับถือว่าดีเลยเนาะแล้วก็เขาสังหารอารันคาระยะไกลนะครับเอาไปตีกิวอารันคาระยะไกลได้ดีเลยเนาะเพราะว่ามี super boost อยู่นะครับการโจมตี gameplay ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบแอนิเมชันการตีปกติเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยสวย นะครับแต่เอาจริงๆคือความสามารถเขาคือดูดีเลยสำหรับลูเคีย อิโนเอะนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร drop น้ำหอมเล็กนะครับสามารถ drop น้ำหอมสีฟ้าได้นะครับน้ำหอมเล็กแล้วก็ ตัวเธอเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup นะครับเพราะว่าท่า2เนี่ยให้โล่แล้วก็ heal ด้วยนะครับเอาไปใช้ใน raid boss ได้ เนาะสำหรับ raid boss ใครที่จะ drop น้ำหอมใน raid boss เนี่ยเอาอิโนเอะไปติดมือไว้ก็ได้นะเผื่อจะได้แบบให้โล่เพื่อนเผื่อเจอบางจังหวะที่มันหลบยากๆที่ต้องเลือกหลบก็ได้โล่แล้วก็ยืนนิ่งยืนแช่ไปก็ได้นะครับยืนแช่รับ skill ไปเพราะมีโล่กันอยู่นะครับในบาง skill ของบอส raid boss นะไม่ใช่แบบมันม่วงแล้วไปยืนรับที่ตายคาที่นะ มันรับได้แต่แบบพวกขีดแดงนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทีเดียวตายเนาะสำหรับบาเลีย ก็ถือว่าเป็นตัวละคร sup ใน raid boss ที่ดีแล้วก็ drop น้ำหอมให้ด้วยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่ง ในทางเลือกการลง drop น้ำหอมได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไอเซนเราจะค่อยพูดกันนะครับเราพูดตัวละครพวกนี้เสร็จแล้วเรามาดู rate กันหน่อยนะครับสำหรับ rate ตู้นี้นะครับ step ที่150นะครับ2 200นะครับ3 6 7ไม่ดิต้องบอกว่าที่เหลือ250หมดนะครับที่เหลือ250หมด rate อยู่ที่ 5% เหมือนตู้อิจิโกะอาร์ตเวิร์กนะครับอยู่ที่ 5% โอกาสได้ตัวละครไอเซนโซซุเกะอยู่ที่ 0.7 นะครับแล้วก็โอกาสที่ได้ตัวละครอื่นๆ5ดาวอยู่ที่ 4.3 นะครับซึ่งถามว่า rate ไหนเยอะกันไอเซนมันเยอะนะ เพราะว่า rate ของไอเซนเนี่ยถ้าเกิดแบ่งยิบย่อยออกมาเนี่ยไอเซนจะเยอะกว่าตัวอื่นๆนะครับจากตรงนี้เลยเห็นไหม ไอเซนเนี่ยมัน 0.7 เลยตัวอื่นเนี่ยมันได้แค่ 0.5 เท่านั้นเห็นไหม 0.5 แล้วก็เศษไปอีก ไอเซนได้เยอะกว่า นะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่เหมาะสำหรับคนที่จะหาไอเซน นะครับใครที่จะหาไอเซนแล้วบอกว่าชีวิตนี้ต้องการไอเซนอย่างมาก ตู้นี้ ดูดีนะครับดูดีในเรื่องของ rate และดูดีในเรื่องของตัวละครร่วมตู้ที่ดูดีเช่นกันนะครับตัวละครถ้าคุณได้ตัวละครแบบตัวละครใหม่ที่คุณไม่มีผมว่ามันโอเคนะตู้นี้เนี่ยคือแบบ มันได้ใช้อ่ะนะครับมันได้ใช้ยกเว้นแบบตัวละครทดแทนอย่างเช่นแบบบาลากันอะไรพวกเนี้ยคือคุณมีลูเคียอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ใช้เนาะ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยผมว่าลูเคียตัวนี้เนี่ยโอ้โหได้ใช้ อาบาไลได้มาลิงก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้มันค่อนข้างดูดีเลยนะครับแล้วก็ ผมพูดไม่จบขอโทษที step ที่50 15เนี่ยเขาจะการันตีตัวละคร5ดาวให้คุณ1ตัวนะครับแต่มันไม่ได้การันตีไอเซนนะมันจะแลก แยก rate เหมือนเดิมนะครับไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวอะไรแต่ step ที่20ได้ไอเซนแน่นอน1ตัว นะครับ step ที่20เนาะได้ไอเซนแน่นอนนะครับ ก็ถ้าคุณเปิดถึง19 step แล้วไม่ออกไอเซนเลยก็ถือว่าคุณดวงโคตรซวยเลยนะครับจริงๆดวงคุณโคตรซวยเลยนะครับเปิดไปตั้งเยอะเนาะ ตู้นี้เนี่ย ตามที่บอกเลยว่ามันเหมาะ สำหรับคนที่อยากได้ไอเซนมากๆนะครับก็เอามาดักนะผมบอกไว้ก่อนเอามาดักได้ถูกจังหวะเพราะว่า วันที่23เนี่ยก็จะมาแล้วสำหรับ ตู้7ปีนะครับสำหรับตู้7ปีเนาะเดี๋ยวเราค่อยสรุปท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับเรามันพูดถึงไอเซนกันก่อนนะครับจริงๆต้องพูดถึงอีกไหมเนี่ย เราพูดกัน บ่อยมากเลยสำหรับไอเซนโซซุเกะในเวอร์ชันฉลองครบรอบ6ปีนะครับแน่นอนเขาเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็ Hollow นะครับข้อดีเขาติด Hollow ด้วย นะครับบางหอคอยต้องใช้ Hollow ก็ไอเซนได้เช่นกัน SP ของเขาอยู่ที่847หน่วยแน่นอนเขาเป็นสาย skill นะครับ SP อยู่ที่847หน่วยเนี่ยมันเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงนะครับโจมตีระยะไกล ทุกการโจมตีจะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติด อ่อนแรงแล้วก็ลุกกินนะครับก็ถือว่า โกงเช่นกันนะครับมี2สถานะผิดปกติในตัวเลย เขาเป็นผู้สังหารยมทูตและก็หัวหน้าหน่วยแน่นอนเขาสามารถไปเลือกลงได้เลยนะครับยมทูตระยะไกลหัวหน้าหน่วยระยะไกลหรือว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยระยะใกล้ก็ได้ยมทูตระยะใกล้มันได้หมดเลยไอเซนเนี่ยสามารถลงได้แบบ เต็มที่เลยถ้าคุณจะไปลงกิวนะครับสำหรับไอเซนเนาะ ถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงแน่นอน 100% กับลูกกิน 100% นะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 12% นะครับ passive ที่เขาได้รับนะครับ เขาจะหลบหลีกความเสียหายจากยมทูตด้วย 50% มีโอกาสที่ยมทูตจะตีไม่โดนเขา 50% นะครับเขาไม่ติดเหน็บชา 100% เอาไปลง guild quest หัวหน้าหน่วย ได้เลยเพราะบ่อหัวหน้าหน่วยเนี่ยมันจะเป็นบ่อเหน็บชาเนาะสำหรับคนที่ลง hard นะไม่ใช่แบบพี่ทำไมผมลงแล้วไม่มีบ่อไอ้ที่ไม่มีบ่อมัน normal นะครับถ้าเกิดลง hard เนี่ยจะมีบ่อนะครับไอเซนเขาไม่สนใจเรื่องบ่อเลย ability ที่ไอเซนได้รับนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับขอบเขตของ skill เนี่ยกว้างขึ้น 20% นะครับอย่างละ 20% เพิ่ม hit skill บวก2นะครับแรงโคตรนะครับความเสียหายถ้าไม่ตายบวก 40% เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะปกตินะครับก็จะติดเพิ่มไปอีก5วินาทีลบเชิญบวก1นะครับไม่สนใจการกาดแล้วก็กฎกติกาของกิลนะไอ้พวกการบล็อกท่าโจมตีสีน้ำเงินสีแดงอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่สนใจนะครับตีทะลุไปเลยนะไม่สนใจเลย โจมตีตัวละครที่มุดดินได้ด้วย 100% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นไอเซนอย่าไปใส่ตีมุดดินอีกนะเพราะว่ามันมีแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ และเมื่อเลือดไอเซนเต็มเนี่ยความแรงทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 20% ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ การโจมตีจากท่าไม่ตายหรือการโจมตีจาก skill นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยไอเซนเป็นตัวละครที่ผมยังมองว่าเป็นสาย skill ที่ดีดูดีที่สุดในเกมนะครับถ้าเกิดไม่มองเรื่องเผ่าไม่มองเรื่องอะไรเลยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขา น่าจะเก่งสุดละ ในสาย skill นะครับสำหรับผมนะผมให้เขาเก่งสุดเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งคือ ability ที่ดูดี gameplay ที่ดูดี gameplay ของเขาไม่มี skill ไหนที่ผมมองว่ามันไม่ดีเลย gameplay เขามันดีและมันแรงและมันกว้างและมันใช้ได้จริงทุก skill ถ้าหนึ่งไกล ระยะกว้างไหมพอตัวนะครับมันไม่ได้บีบเป็นวงแคบแบบแคบเกินไปมันกว้างอยู่แล้วมันก็แรงแล้วมันก็ออก skill เร็วแล้วมันก็ไกลด้วย ถ้าสองมันกดปุ๊บระเบิดป้าม กว้างด้วยนะครับบางตัวเนี่ยมันไม่อยู่ในวงมันยังโดนเลยตอนระเบิดนะตุ้ม แล้วมันยังมีแถมอีกเป็นดูดแบบติดตามนะครับแล้วมันก็โคตรแรงด้วยนะครับ และข้อดีเนี่ย ตัวละครที่อยู่ในวงดูดเนี่ยมันขยับไม่ได้นะครับถ้าเกิดไม่มี super armor นะ ถ้าไม่มี super armor ดูดแบบนั้นเลยนะครับซึ่ง ใน guild quest เนี่ยเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆเพราะว่ามันทำให้เพื่อนๆเราได้ตีฟรีนะครับแล้วก็ดูดอยู่อย่างนั้นนะแล้วเพื่อนๆก็ตีฟรีนะครับแล้วก็ออก skill อย่างแรงท่า3ก็ทั้งจอนะครับคือโดยรวม skill ของไอเซนเนี่ยผมมองว่ามัน ใช้คำว่า perfect ได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช้คำว่าเกือบจะ perfect ละสำหรับไอเซนนะ ไม่ได้อวยเกินนะครับเพราะว่าอันนี้ผมพูดจาก ที่ผมคิดเลยนะหรือจะบอกว่าผมอวยก็ได้นะครับแต่ มันเป็นตัวที่เทพมากนะครับแต่ผมก็ยังไม่มีนะครับแล้วผมก็ไม่คิดที่จะเปิดด้วย หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่ไม่มีแล้วทำไมพี่ไม่เปิดคือ ผมได้ ตั้งเจตจำนงผมแล้วนะครับแน่วแน่นะครับว่าจะไม่เปิดนะครับก็คือไม่เปิดผมบอกคนดูไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าไอเซนเนี่ยผมจะรอมันออกจากตั๋วไม่ก็ไปออกจากร่วมแจมตู้อื่นที่ผมอยากได้แล้วมันออกนะครับเพราะฉะนั้นตู้ไอเซนเนี่ย ผมไม่เปิดนะครับไม่เปิดถึงจะอยากได้มันผมก็จะไม่เปิดนะครับเราจะไม่กลืนน้ำลายตัวเอง <laughs> นะครับตู้นี้ดีไหมดีนะครับผมบอกเลยว่าตู้นี้ดีนะครับอันนี้มองในมุมมองที่แบบไม่ได้สนตู้อื่นๆนะถ้าเกิดมองแบบไม่ได้สนว่าแบบตู้ใหม่มันจะมาหรืออะไรเนี่ยตู้นี้มันดีนะครับมันดีเลยตัวละครมันดีมากนะครับแต่ตามที่บอกเดือนนี้อย่างต่ำ2ตู้ ที่ผมมองว่ามันจะว้าวนะครับตัวละครมันว้าวแต่ไม่รู้ความสามารถความเก่งมันจะว้าวหรือเปล่าคุณต้องดูอีกที นะครับเช่นวันที่23ตู้ ฉลองครบรอบแล้วก็ท้ายเดือนอีกตู้หนึ่ง เราไม่รู้ว่าท้ายเดือนตู้นั้นจะคืออะไรหรือไม่แน่ ก่อน23เนี่ยมันจะมีตู้อะไรมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเรายังไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรมากนะครับแต่อย่างต่ำคือ2ตู้นะครับคุณท่องเอาไว้อย่างต่ำ2ตู้ เพราะฉะนั้น จะเปิดไม่เปิดคุณต้องตัดสินใจกันเองนะ ถ้าเกิดถามผมพี่เปิดดีหรือเปล่าแล้วผมไม่ได้ตอบคุณเนี่ยแปลว่าคุณดูในคลิปนะ ถ้าเกิดคุณถามผมว่าพี่ตู้นี้ควรเอาตัวอะไรดีเปิดดีหรือเปล่าคุณดูในคลิปเลยนะครับคุณชอบตัวไหนก็ตัวนั้นเลยนะครับถ้าคุณถามผมว่าตู้นี้ควรเปิดไหนมันไม่มีตู้ไหนหรอกที่ควรเปิดมันไม่มีตู้ไหนอะที่แบบคุณไม่เปิดคุณไม่มีแล้วคุณจะพังมันไม่มี คุณสามารถเลือกเปิดได้หมดเลยนะครับตู้นี้คุณไม่มีไอเซนเล่นได้มันก็ได้นะครับไม่มีตัวละครใดที่มันบอกว่าถ้าคุณไม่มีตัวละครนี้ ID คุณจะไปต่อไม่ได้มันไม่มี นะครับมันไม่มี มันอาจจะทำให้เกมคุณง่ายขึ้นในการที่มีหรือ ช่วยให้คุณผ่าน บางอย่างนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีแล้วคุณไม่ผ่านคุณก็รอไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณรีบคุณอยากใช้เพชรสู้ ก็จัดเท่านั้นเอง นะครับลองดูนะครับสำหรับตู้นี้เนาะ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยสำหรับตู้ไอเซนนะครับผมบอกแล้วว่ามันจะมีข่าวมานะแล้วก็ตู้มันไปวันที่23ก็คือตู้ฉลองครบรอบมาทีนะครับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีไหมรอดูไลฟ์ ใหญ่จาก Official วันที่17นะครับรอดูเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย17หรือ18เนี่ย จะมีไลฟ์ใหญ่ของ Official น่าจะมา spoil ตัวละคร ฉลองครบรอบ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ากลัว รอดูไลฟ์ก่อนได้ นะครับ17เนาะไม่ต้องรีบนะครับรอดูก่อนได้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ เนาะก็จะอาจจะแบบผมไม่รู้อะไรเลยเปิดดีไหมพี่ ผมว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยมาถึงเนี่ยน่าจะรีหาตู้ไอเซนไปแล้วนะครับสำหรับตู้ beginner kick off นะครับไอ้ตู้นั้นมันมีไอเซนอยู่แล้วคุณไปเปิดตู้นั้นเถอะรีให้ได้ไอเซนแล้วค่อยเริ่มเล่นนะครับพอคุณได้มา คุณอยากเปิดตู้นี้เพิ่มหรือเปล่าแล้วแต่คุณเลยนะตัวละครพวกนี้มันก็ดีนะครับเปิดเพิ่มก็ได้เปิดหอมปากหอมคอแต่อย่าไปเปิดเยอะ นะครับสัก5 step 10 step ก็ว่าไปถ้าคุณหาเพชรทันนะ แล้วคุณก็ต้องเหลือเพชรเอาไว้เปิด ไม่ดิใช้คำว่ารอดูเดี๋ยวเหลือเพชรเอาไว้รอดูตู้ ฉลองครบรอบด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำแล้วว่า รีให้ได้ไอเซน นะครับรีให้ได้ไอเซนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่ใช่มาเปิดรีเปิดตู้นี้นะไปเปิดตู้ไว้นั้นนะ beginner keep off นะครับหรือตู้นี้ก็ได้ เพราะว่าผมจำ rate beginner keep off กับตู้นี้ไม่ได้ว่า rate ไหนดีกว่ากันนะครับยังไงก็ผู้เล่นใหม่ก็รีให้ได้ไอเซนแล้วกัน นะครับประมาณนี้เลยเนาะแล้วสำหรับคนที่ถามว่าผมจะเอา5/5ดีไหมพี่ อันนี้แล้วแต่คุณเลยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมเนี่ย ผมจะไม่ทุ่มหา5/5เยอะเพราะว่า ผมเก็บไว้หาตัวอื่นดีกว่าคือแบบมันมีแล้วมันเก่งแล้วไม่จำเป็นต้องเอาให้สุดสำหรับผมนะผมไม่ได้อยากได้สุดอะไรขนาดนั้นขอแค่มีตัวได้ใช้ก็พอ นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้คุณอยากจัดก็จัดเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ได้แนะนำให้แบบคุณมีตัวเก่งตัวเดียวแล้วไม่มีเพชรผมแนะนำให้คุณมีตัวเก่งที่แบบ ไม่จำเป็นต้องสุดนะไม่ใช่แบบมีตัวเก่งให้มันสุดแล้วเพชรหมดแต่สำหรับผมนะผมแนะนำให้คุณมีตัวเก่ง ที่ ไม่จำเป็นต้องสุดนะครับไม่จำเป็นต้องสุดมีแค่ตัว2ตัวตัวเดียวก็ได้โดดๆเอามาเล่นนะครับเพราะมันเก่งอยู่แล้วแล้วก็เหลือเพชรเอาไว้เปิดตู้อื่นบ้างนะครับมันจะได้ดีต่อสุขภาพจิตคุณด้วยนะครับเผื่อแบบโหพี่เพชรผมไม่เหลือเลยว่ะขี้เกียจเล่นละนะครับเจอมากเจอบ่อยเหลือเกินปัญหานี้นะครับแบบโอ้พี่เปิดไป5 step ไม่ได้หน้าตู้เลย5 step เอง บางคนก็เปิด5 step 4 step ก็ไม่มีนะครับคุณดันไปล่อเปิดหาทุ่มอะไรก็ไม่รู้จนหมดอะนะครับเหลือเพชรไว้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มันชอบยังไงก็ฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเนาะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะ คลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ สอบถามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซทาง เพจ Facebook หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วใครที่มีคำถามอะไรลองกด แสดงเพิ่มเติมใต้คลิปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีคำถามที่ เกี่ยวกับดันอะไรพวกนี้นะครับใต้คลิปเนี่ยแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปเนี่ยผมมีลิงก์คลิปหลายคลิปเลย ที่เกี่ยวกับไกด์ผู้เล่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กัน น้ำหอมอะไรพวกนี้สามารถไปดูกันได้นะครับลองไปหาดูกันดูเนาะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ